โอ้ คุ้มค่าทุกนาที คุ้มค่า โซ่เบิ่งฮะ โซ่เบิ่งถาม ยังอีกตัวหนึ่งบ่ พี่น้อง ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เอายกขึ้นมาอุ้ม โอ้
นี่แหละ ข่อยว่าปุดไปปุดมา
เฮ้ย ระวังนี่ อุ้ม
มันอยู่หนองแหนี่ก่อน มันปุดไปปุดมาอยู่นะ มันสิออก
เอาขึ้น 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 หนึ่ง เอ้ย เอ้ย ไป
บ่ กำเงือบเลยนะ
นี่ เห็นบ่ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
กำดีๆ กำดีๆ
ว้า พูดนะ
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
นี่ ตัวนี้แล้วกินลูกปลาเนี่ยนะพี่น้อง
เห็นบ่ทุกคน
ครับ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกับพ่อหวัน TKS พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ครับ <coughs> พี่น้องเอ้ย บ่าวอุ้มมาเล่นนำ บ่าวอุ้ม
ดีพี่น้อง
สาวนางน้องหนู มาเล่นนำก็สิพากันลงหนองพี่น้องเอ้ย
คือเก่า
ลงหนองคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปหาปลามาซอยพี่น้อง เพราะว่าทั้งอันกาหน้า ทั้งกันเพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่ เพิ่นก็ชวนลงหนองเลย เพิ่นก็ได้แหมาเดี๋ยวนี้ ยืมแหเข้ามา แหใหญ่มื้อนี้ ว่าสิเอาตัวใหญ่ๆมาซอยว่าซั่น บ่าวอุ้มเพิ่นว่า เตรียมพร้อมอยู่เนาะ จักหน่อยเฮาก็ลง กะว่าฮ้อนๆจักหน่อยจังลงพี่น้องเอ้ย เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแล้วบ่าวอุ้ม
เตรียมแล้ว
ทางนี้ ทางพี่แม่ครัวเพิ่นถ่าอยู่ เอ้า สบายดีพี่น้องเด้
สบายดีพี่น้อง
เบิดสุผู้สุคน
จุ่มหาลายเสียเงิน
บ่ได้เห็นเพิ่นนุ่งงาม
เอ้า แม่ลูกอ่อน
สบายดีพี่น้อง
เจ้าบ่ได้อ้วน
น้องเมฆนอนนะ
อ้วนกว่าเจ้า เจ้าใส่ นี่สิงามกว่าเฮา
ไผอ้วนไผจ่อยกันแท้นี่
ไผอ้วนไผจ่อย
<laughs>
เป็นสูตรก็ไว้ใส่ออกงานเอาเนาะโอ้ใส่ไปงาน
ใส่ชุดงามทุกคนหน่อย เออเป็นกระโปรงวะเนี่ย โอ้ โอ้เออ โธ่ บ่เตะได้เมียใหม่เด้เนี่ย
โอ้ FC ว่าขี้ร้ายตั้งแต่ผัวกับป้าว่าโอ้ยว่ะตกใจหมด FC ว่า ไปเบิ่งคลิปตัวเองโอ้ยแม่นความ FC ว่าได้ว่ะ
เออ
แบบเขาเนื่องแบบเขาอยากให้เฮาลดหุ่น
แม่น
เขาจะให้เฮางามบัดนี้มันลดบ่ทันบัดนี้
แล้วบ่ทัน
คนอ้วนรู้แต่ว่าแต่งตนแต่ง
รถบ่ทันบ่
เพิ่นก็อยากให้เฮาหุ่นดีแล้ว ให้เฮาปรับโตแบบ
เขาลดระดับเป็นปี2 ปีเนาะ คันใช้รถบาดเดียวมันก็เหี่ยวก็ย่านหมดแหละ
มันย่านไหน
หลายหน้าไปแล้ว
แถวนี้มา
ไป เขาแล้ว แล้วเขาลงมาแล้วบ่น่ะ จากหลังคานะโอน
ฮะ
เขาลงมาแล้วบ่
ลง
ไป สิพาเขาลงหนอง โอเค พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันอยู่แคมหนองพี่น้องเอ้ย ไปเลย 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 ฮะ แถวหนึ่งก่อนบ่ ไปพี่น้อง ไป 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 ช่วยกันลงให้หลายพี่น้องเอ้ย นะ กะหน้ามันกำลังเอาแถวหนึ่งพุ่นนะ แถวหนึ่งสิลงมานำ เพื่อนอ้นก็สิ มุงก็สิแล้วล่ะ
ได้เด้ สิมีนำเพิ่นเนาะ คุบใต้คุบเหนืออยู่เฮานี่
ค่อยๆเป็นค่อยไปนะ น่ะ เห็นบ่บัดนี้ งมเลย ปึ๊บ เตรียมพร้อม
เฮาสิงมเลยบ่ สิงม โอ้ย มอยที่ของสูงนี่ก็เป็น
คือบ่ ไปหนึ่งตัว หนึ่งตัว สองตัว
โต หนึ่งโต
หนึ่งโต ผ่านได้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำก่อน ฮะ น้ำใส่
ข้าวเผาครับตัวนี้
ข้าวเผาบ่ ปลานิลตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ นะ ได้หมดแล้ว มาแล้ว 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 เอามื้อนี้มือเต็มที่มื้อนี้
ปล่อยไม่ปี นี่วะ
ซื้อปีละ1,000 บาทหักปลาอะไรยักโตปุ่น เสียอุ้ยว่าอะไรปุ่นเอามาลงมาลงมา แหเตรียมพร้อม
วานโลดวานลัดเลย
แล้วว่าเข้าไปแล้วจัก
เห็นบอกคนมา เดี๋ยวจะมันถึก
บ่นะเลยเนี่ย
อืม
บ่ตีเลย
ฮะ ยังเหลืออยู่บ่
นี่เห็นว่าขนาดคนมานมายังได้
อืม <laughs> มาชิวเอา
ซิวยังปลาน่ะเด้
ฮะ
ปลากินแลดได้นี่เลย
เอ๊ะ
ปล่อยมันได้มันน้อย
บ่ตับ
บ่เหลืออะไรมั้งนี่มานี่
เต็มน้อง
ทั้งแหทั้งแยงบ่เนี่ยเอา <laughs> บัดปลาสิบ่ได้จะมาลงแล้วอุ้ยเนาะ <laughs> ยับกับมาแคบๆดิ
ใช้ปลาตลาดอยู่เด้อ
ย่านอยู่
เก็บไปได้ผมกิน เก็บไปได้ผมกินหา
โอ้นะ <laughs> คุ้มค่าทุกนาที คุ้มค่าโซ่บังฮะ
ใช้บ่ได้
<laughs> อ่ะโซ่บังทำ นั่งอีกตัวนึงบ่
ตัวนึงตัวนึง
เอาเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยว ปลาปากปลาปาก
กินเลยกินเลยช่วงตรงใหญ่ปลาดุกตรงใหญ่นะ
ค่อยๆเด้อค่อยๆจิกขึ้น
ออกแล้ว
นี่ยังอยู่โอ้ปลาปาก เฮ้ยปลาปากเลยเนาะ
เก็บตื่นเนาะแก่รุ่นนี้เนาะ
ไล่ซอยเลยพี่น้องเลย ไล่ซอยแล้วตัวนี้โอ้จักโลตัวนี้นะ
ประมาณ2 โล
2 โลปลายนี่พี่น้องประมาณ2 โลปลายพี่น้องเลยเนี่ย
เอาแบบเอาเกี้ยงนั่นเลย พาน้องพาน้องมื้อนี้พี่น้องวันศุกร์วันเสาร์น้อยวันเสาร์น้อย
วันเสาร์หน่อย
เสาร์น้อยเด้อพี่น้องเด้อพาน้องพาน้อง ตำอีกแล้วนี่
ฮะ
ตำอีกแล้วเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
ปลาได้มันพูดไปทั้งพูดเลยนี่ โอ้ออกแล้วพี่
ฮะ
ออกทั้งที่แล้ว
ยังมีอยู่บ่
โอ้ยตกใจ
เฮ้
โอ้ ออกแล้วปลุดหล่น
ประคอมาจาก
วางได้ไหมวางได้ไหมท่านวางได้ไหม บ่ต่ำกับตัวแข้งนะ ปึ๊บหล่นเลย
เอ้ย
นี่ตัวน้อยนี่ปลาซิว
ลงมาจากหลังคา พอแอมันกับมาลุ้นน้ำกันนี่ ไหลซ้อยแล้วไหลซ้อยแล้ว
โอ้ดีใจแล้ว
ไหลซ้อยไหลซ้อย
ได้อาหารเที่ยงพี่น้อง
แมนแมนแมน
รับต่ำ
ตำออกหรือตำเขา
รอดงามครับมิ่นนะอันรอดงามครับครับ
เด้ ไปคือเงียบแท้
จับหลังรอบนี้ เอาต้มแล้วก็จ้า
ไปซอกหลีกกี่ไสเลยบัดนี้
เอาต้มแล้วอุ้มเลย เบิ่งเถอะ
ซอกหลีกกี่ไสบัดนี้
เอาต้มแล้วหัวลาย หัวลายเชื่อมันรีบเลย เอาขึ้นเลยขี้เหยื่อเอาขึ้นเลย
ปัวปัวไป
ย่อขึ้นเลยย่อปากมันขึ้น
เอาเลย
ออกแล้วนี่
ยังอยู่ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วปัวใหญ่หนึ่ง
โอ้ย
ออกแล้ว
พี่น้องปลาคอไงพี่น้องเอายกขึ้นมากุ้ม โอ้
นี่แหละคอยมาปุดไปปุดมา
เฮ้ยระวังนี่อุ้ม
มันอยู่หนองแฮดีกว่า
มันปุดไปปุดมาอยู่นะมันเจียว
เอาขึ้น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 หนึ่งเอ้ยเฮ้ย
บอกกำเงือบเลย
คาแค่
นี่เห็นบ่ตัวนี้ละตัวนี้ละ เออตัวนี้ละ
กำดีๆกำดีๆ
โอ้ย
ตกเขาเงือบ
ซอยกันได้ซอยกันได้ เอาขึ้นเลือกลากขึ้นไปเลย
บ่ปลดปลดเลยปลดเลย ปลดเห็นออก
โอ้ โอ้ย
เห็นว่าได้เห็นว่าได้คนมาเลย เห็นว่าได้ เห็นคนมาเลย
ว้าพูดนะ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
นี่ตัวนี้แล้วกินลูกปลาเนี่ยนะพี่น้อง
เห็นบ่ได้พูด
เออจอบจอบจอบอีกจอบอีก
ยังอยู่ได้นี่
โอ้ยโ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 ย นะเห็นบ่ล่ะปลาตัวขาวขนาดคือ โลโลปลายไปได้นี่ เบิ่งพี่น้อง
เกือบ2 โล
ปลาถึงบ่
ว่าเกือบบ่ได้ละบอกกินเกือบบ่ได้กินแล้วเนาะ
เกือบบ่ได้พี่น้องเลยนะ โอ้ โหนะ
บ่ยังอีก
มาแล้วมาแล้วเลยเผาเลยพี่น้องเอ้ยบ่เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยวพี่น้อง พอแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเกือบไปซะนะ
เกือบเต็มคุ ตามปลาคอทั้งป่าเนี่ย ไปโอเค ไปเฮ็ดกินกับมิ้นซอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเอาขึ้นเทิงเลยขึ้นไปตากอยู่พุ่น ปาดได้หลายโลเติบพี่น้องเอ้ยจักโลพอดีประมาณนี้ อันนี้ปลาคอใหญ่พี่น้องเนี่ย โต อันนี้ต้มแต่ว่าบ่อุ้ม เนี่ย ต้ม ปลาคอทั้งหมดเนี่ย อันนี้ก็ซอย สูตรน้องวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงน้องก็ยังไม่เห็นได้กินอีก
หาเองกินเอง
หาเองกินเองนี่แหละเขาเอิ้น
หา กินเอง
นี่เขาเอิ้นมาหากิน นี่ครับ ซอยเป็นซอยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ต้มพี่น้องเอ้ย นี่ก็ อู้ขี่ปลาโอ้ใส่ปลาแล้วไข่ปลาพี่น้อง นะ ตอนนี้ก็เซิร์ฟใส่ปลาเอ้ยไข่ปลาก่อนพี่น้องเอ้ย
กินไข่ปลาเลยพี่น้องแซ่บ
หลายเติบพี่น้องเอ้ย ว่าสองสามราคาเฮือน
ให้ดู
เขาซื้อมาแล้ว
เป็นได้หมด
ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยกันปล่อยเนาะ ก็ <coughs> อย่างนี้ก็กินน้ำกันได้ลูกหลาน โอเคแล้วพี่น้องคลิปนี้พอกับศิลาไปก่อน ขอขอบใจทุกไลค์ทุกเมนต์พี่น้องเอ้ยทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบาย